สวัสดีจ้า มาพ้อกับแอ้วคือเก่าจ้า มื้อนี้กับพาพี่น้องมาคว้าบักหอยจ้า มาจ้ามาเบิ่งนำกันเนาะจ้าว่าเฮาสิได้บ่เนาะจ้ามื้อนี้ พอแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่เป็นกองอยู่นี่จ้ะ นี่หอยจุ๊บล้วนๆนี่เลยจ้า มาจ้ะมาเก็บนำกันเนาะจ้าบัดนี้ หอยเข้าไงเนาะจ้ะ นี่บักไงจ้ะ โอ้ย ได้เป็นกำนี่แล้วจ้า อยู่นำกันเป็นกลุ่มนะจ้ะ น้ำแห้งปะเข้า มันจ้ะ โกงกันอยู่ ขะไส้คือเกาเด้อจ้ะ มันนี่ก็ได้ เบิ่งจ้ะนี่ก็แมนนี่ก็แมน เห็นแต่ดัก พี่น้องบางคนก็ว่าบ่แม่นมันตายแล้วบ่ บ่ตายเนาะจ้ะ หอยเขาเข้าไงแล้วจ้ะ ขี้ดินแข็งแข็งจ้ะ อืม ขี้ดินขึ้นมาก็ขึ้นมานำขี้ดินเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะนี่ นี่จ้ะ อืมงามๆอยู่จ้า พออีกแล้วจ้ะ เป็นหมู่อยู่จ้ะพี่น้อง อืม น้อยๆน้อยใหญ่อยู่นำกันจ้ะ นี่ กองหนึ่งสิมีหน่วยใหญ่อยู่ประมาณ สามสี่หน่วยจ้ะนอกนั้นก็สิเป็นลูกกลางๆลูกน้อยๆจ้ะ มีหัวหน้าแก๊งอยู่ตัวหนึ่ง หน้าแก๊งมักหอย <laughs> จ้ะเดี๋ยวมึงดักกำอยู่จ้ะ อืม เนี่ยจ้ะ นี่มักลี่อยู่นำก่อหญ้าเนาะจ้ะ น้อยๆก็เต็มดีอยู่จ้ะ บ่มีตัวจ้อยเลย อืมจ้ะ อืม สวยๆเลยจ้ะ หัวใหญ่ๆเลยจ้ะ สับแล้วหน่อยนะ ขนาดเห็ดระวังอยู่กับสับจ้ะ คันสับปุ๊บแตกปั๊บแล้วจ้ะพี่น้อง เปราะบางคัก ค่อยๆเคลียร์ไปทางขี้ตมนะจ๊ะขี้ดิน ดินแข็งๆเลยจ้ะ อืม นี่จ้ะ อ้วนๆเลยจ้ะ หน่วยใหญ่จ้ะ น้อยๆก็เต็มเลยจ้ะมีแต่ตัวอ้วน สรุปผลงานของมื้อนี้จ้า เบิ่งจ้ะ สองคนกับแม่คือเก่านะจ้า วันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนาะจ้ะ บ่ เบิ่งจ้ะกระตายแอลนี่นะ ประมาณสองโลจ้ะ ของแม่ก็ ประมาณสองโลคือกันจ้ะ ส่วนไปบ้านเราแต่บ่ลุกอยู่ จ้ะพี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะแต่ก็บ่พอคือเก่า เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาคั่วต่อนะจ้ะ พริกรวมกันก่อน โอ้ยของแม่นะ ตะกี้ตม ใส่คุแล้วบ่งามเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ่สวยเลยดับปี